พูดไม่ได้วะ อะไรวะ
ว่าไงชีวี
ไม่ใช่มึงขำอยู่
คำ ไอ้เหี้ย
ชีวีต้องอ่านอะไรไว้สัน
ความหนาวอะ
สับขาพะเลย
ไอ้เหี้ยมึงจะมาเรียนวิชาใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยพี่กิตต้องทำเสียงทุ้มในคอแล้วเอามือแบบปิดปากแบบ
หืม
เอาออนให้เขาออฟไลน์แล้วเล่นมา
กึ่ง ไม่สนิทอ่ะเออ
เออ
อืม
คือเหมือนกับว่าเอาแค่ไปทับปากเฉยๆไม่ใช่กดปากอ่ะเออแล้วก็ทำเสียงในคอด้วย
ง่ายๆว่าพยายามแปล ภาษาผมไม่ออกนะ
กูจะไปยังไงวะ สวัสดีชีวี
ที่คุณลุงสมัยก่อนที่
เออใส่เสียงแบทแมนเข้าไปด้วยใส่เสียงแบทแมนเข้าไป
นั่นแรงไงวะ
หล่อเนาะ
ไปเข้าไป
ใส่เสียงแบทแมนแล้วปิดปากเออ
สวัสดีชีวี
เออ
เอารถมาใครนะ
มึงมาทำอะไรวะชีวี เออมึงอยากเรียนวิชาจากข้าเลย
ออเดอร์เหรอ จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยกูว่าไอ้สัส
กูฟังไม่รู้เรื่อง
เอาดาบขอดาบขอดาบให้ดาบชิวี่จะได้เป็นเจได
เอาดาบของเจ้าไป
เฮ้ยไม่ใช่ดาบแฉกไม่ใช่ดาบแฉก เออ
ว้าย
โอเค
พรุ่งนี้กูเจอกูจะฆ่าให้เลี่ยนเลยสัตว์
อันนี้
พวกนี้กำลังเล่น Star Wars อยู่เหี้ย
กูจะจับถอนขนเรียงตัวเลย
คน
แม่ง
หมวยหมวยหมวย
ไป มึงไม่ต้องพกกรรไกรไม่ได้แต่กูจะไปโกนขนพวกมึงอ่ะ ตรงกับกูไหม
ถ่ายคลิปอยู่
ไม่ได้สำเนียกเลยว่ามึงอ่ะ
เราพอแล้วเราไป
เออ
ไหนไอ้เหี้ยขำจนลืม
ไปไหนไปไหน เราต้องไปจัดการ
พอพ่อมึงอ่ะ
ฮันโซโล ไปเลย
เออโง่
อีเบิร์ด
โง่
อยากลองของเหรอ ไอ้กูถอนขนหน่อย
เฮ้ยชิวี่ไปเลยไปเลยชิวี่นำเลย
ทางนู้นโดนตบแล้วว่ะ
แต่ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเอ้ยขึ้น
ไปรถพังแล้วมั้งป่านนี้ที่หมาย
ไปเราต้องไป
ไปยานแมทแม็กไปยานแมทแม็ก
ไปกันไหน
ฮะเจ้าชิวี่และฮันโซโลเจ้ามียานมิลเลนเนียมฟอลคอนด้วยเลย
อันนี้ for max for max
เย้
ถ่ายคลิป
กูต้องตอบเป็นภาษาชิวี่ไง
ถ่ายคลิปอยู่
เกลียดเลย
ยังไม่เรียนรู้จากภาษาไทย
โอ้ย
พูดไทยไม่ได้ต้องไปใส่ซับเอา
เอ้ยผม จำไม่ได้ว่ารถอยู่ด้านไหนนะอาจจะวิ่งต้องวิ่งรอบเมือง
ไปเลยรถอยู่ไหน
โอ้ยดีนี่แหละ
กูเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยกับพี่เหนื่อยกับพี่ไหม
ทางนี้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 เหี้ยกูขำไม่ใช่
ใครเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ
ไหนวะ แล้วไหนรถอ่ะ
วิ่งหาก่อนนะวิ่งหาก่อน
ทำไมไปวิ่งอ้อมกำแพงวิ่งอ้อมกำแพงมันช้านะวิ่งลัดข้างในดีกว่า ไอ้ชีวิต
มึงหารถมันไปจอดตรงไหนวะ
เกลียด อยู่ประตูนี่แหละ
โอ้เจ้ามาหาข้าด้วยมารับข้าด้วยโอ้เอายามิเลเนียมฟอลคอนมา
โอ้ยเฮียโซโลไม่รอเลย
โซโลปรับรถอยู่
โซโลแม่งแว้นอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงโซโลหิวโซโลแดกแป๊บ โซโลหิวหิวซ่ามาก
เข้าขึ้นมาดิ
เราต้องไปกอบกู้จักรวาลจากดาวซอมบี้ทั้งหลายที่มาบุกโลกเรา
เราจะเริ่มจากเมืองไหนก่อนดีท่าน
จะไปดาวไหนจะเรียกเมืองเรียกดาวนี่อยู่ใน Star Wars อยู่
แล้วไม่เมืองของดาวดิ
ไปดาว
เราต้องไปดาวนอร์ลาเมเดเทียเบส
เออ อ๋อดาวนอราใช่ไหม
โหแล้วดาวนี้ซอมบี้เยอะ
หรือโอ้ย
ดาวนอรา
เอาข้างๆกันดีไหม
มีหัวหน้า เอาข้าง
ใกล้ดิ
ฟอตตี้เหรอเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
สปริงเกอร์วะ
สปริงเกอร์โอ้แล้วแต่เลยนะฮะเอาใกล้ๆก็ได้ไปสปริงเกอร์
เก่าอ่ะ แบบ
ไม่ต้องไปไกลถึง safe zone
มันก็ไม่ได้ทำแบบใหม่มากนะเท่าที่ดูอ่ะ
เดี๋ยวชิวี่เจ้าเรียนรู้ภาษามนุษย์ได้อย่างไร
ฮะ
คือมันก็มีกลิ่นอาย
กูไม่น่าเลย
มากของมันอ่ะเข้าใจเขาดูแบบนี้
โคตรเกลียดโคตรเกลียดชิวี่
หมวยหมวย
ฟังฉากนี้ก็ขำเลยอ่ะ
หมวยหมวยหมวย
เฮียอะไร ไม่แต่เป็นชิวี่เดี๋ยวกูเป็นด้วย
เป็นไร
เป็นชิวี่ด้วย
ชิวี่
เป็นตึงไปไก่อะ
เฮ้ย
ไปกัน โอ้ย กระแทก ไอ้ชิวี่มันรัวลิ้นจังวะ
โกรธ มึงใส่หูฟังฟังคนเดียวเลยนะกูไม่เงือกูว่ามึง
ไปชิวิวนำทาง
เดี๋ยวข้าจะใช้เสียงเรียกซอมบี้มาให้
ชิวี่นำทางชิวี่
เอาหูฟังมาเดี๋ยวใส่เอง เอาหูฟังมาเดี๋ยวใส่เองว่าจากปัญหานี้เพราะว่าถ้าสมมติแกจะตอบมา
เกลียดเสียงวัว
ด้วย
เป็นชิวี่ทีม
ไอสัตว์ กูดูดบุหรี่สำลักควันเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นมีซอมบี้เลยสัตว์
เฮ้ย
งั้นมีห้อง
ไอ้เหี้ย
เราต้องสำรวจไงนี่มันเคยเป็นเมืองที่หลังมันเป็นเมืองหลังสงครามเว้ย
โอ้
ในมันเคยถูก dark side
โอ
โอ้ยพรุ่งนี้กูจะตบเรียกว่าเลย
้
เหี้ย
ชีวิต
โอ้ยเหี้ยกูขำน้ำหูน้ำตาไหลแล้วไอ้เหี้ย
กำลัง กำลัง กำลังเสวนาพาเรื่องราวมาให้เรื่องก็โง่
ไม่มีอะไรเลย
สำลักเฉย
นี่พูดไทยได้เป็นบางประโยค
โอเค
พูดว่า
ข้าว่าอุ๊ยท่าน
เฮ้ย
รถไหล รถไหล
รถอะไร
เอา
แรงโน้มถ่วงที่นี่น้อยเหลือเกิน
รถไหล
แรงโน้มถ่วงที่นี่
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
น้อย
เหี้ยอะไรวะ
เหลือเกิน ขึ้นมา
เหี้ย
โอเคย้ายเมืองดีกว่าเมืองนี้ไม่มันนี่
ข้าจะไปแวะดาวอื่นต่อ
เอ้ย Millennium Falcon จะพังด้วยระวังระวังระวัง
เฮ้ยเราฟอลคอนมันต้องแว้นอยู่วะ ใช่ไหมพี่ไม้เฮ้ยผิว
โอ้กูเหนื่อย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย กูจะขับรถลงน้ำเลย แม่ง โอเคท่านจะแวะที่ไหนดี
เฮ้ยเราเจอแล้วเอ้ยรอข้าด้วยซอมบี้มา เฮ้ยนี่เจอดาบ lightsaber ค่ะ
อ้าว
ไม่เราต้องหาที่จอดเป็นหลักเป็นแหล่งเพื่อไม่ให้ห่าง
ครับ
งั้นเราจะจอดไว้กลางเมืองแล้วกัน
ป่า
เฮ้ยดูซอมบี้มีหมวกซันตาคลอสเฮ้ยแล้วไม่รอกูเลยเหรอ
โอ้โหไอสัตว์กูมาเกิดตรงเมืองก่อนหน้านั้นอ่ะ
เอาได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยนี่
ชนตีกัน
โอเค ชิวี่ทำไมไม่พูดภาษาชิวี่อ่ะ
แกวิ่งอยู่ไง ไกล แบบนะ
ทำไมท่านไม่ขึ้นมาล่ะท่าน
เฮ้ยนี่เราได้หมวกรองเท้าซันตาคลอสด้วย
ท่านเรนทำไม โอ้พลัง dark side ให้คนอื่นอีกแล้ว
เฮ้ยนี่เราได้รองเท้าด้วยรองเท้าหมวกรองเท้าคริสต์มาส
เอ๊ะรองเท้าส้นตีนจะทำอะไรได้ครับ
เอาไปแลกของขวัญหน้าเว็บ
อยู่เมืองอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
อยู่เมืองไอคิสตันเดี๋ยวไปรับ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 
อ๋อไอคิตตันนะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยกูไม่อยากอยู่คนเดียว
ท่านอยู่นี่ก่อนท่านเคลียร์ซอมบี้ไปก่อนเดี๋ยวข้าจะไปรับ
โอ้กูระเสกเลยกันนี่
ท่านไม่ต้องร้อนรนใจไปเดี๋ยวข้าจะรีบมา
โอ้โหแม่ง สตาร์ทรถปุ๊บแม่งมากันเป็นร้อยเลย
เฮ้ยท่านข้าโดนหวดช่วยข้าด้วยรถติดไอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่กิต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 ไม่พี่กิตพี่กิต
โอ้เยอะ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 
โอ้ยชิบหายแล้ว
ออกมาออกมา
โอ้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 เกือบไม่ทัน ทำไมเมืองที่นี่มันช่างน่ากลัวจริงๆ
เราต้องมาคอยสู้ซอมบี้พวกนี้
เดี๋ยวรถจะระเบิดแล้วท่าน ข้าต้องรีบซ่อมก่อน แล้วก็ข้าก็ตายเออ
โอ้โห lightsaber ตกกันเพียบเลยเว้ย เจ้าพกมาหลายอันเหลือเกิน
ข้าสละเพื่อรถเลยนะท่าน เดี๋ยวข้าจะรีบมา
เอ้าฮานโซโลตายเหรอ
ฮานโซโลตาย
เอาตามบทมันต้องร้องเลยมันต้องร้องโหยโหยโหย
เปล่าสลบสลบสลบ โคตรเกลียดเลยโคตรเกลียด โคตรเกลียดเลย
เราจะเก็บมัน
อย่ารู้อย่ารู้ของผมอย่ารู้
ไม่รู้ยืนเฝ้า
มา บัตเทิล
ไอชิวี่อ่ะอย่ารู้ <laughs> ขอร้อง
โอ้ย
ตีหัวดิตีหัว
ไอ้เหี้ยนี่ชิวอี้หรือเอวีวะไอ้สัส
เงยจอเงยจอขึ้นมาเงยจอ แต่ว่าไปเมืองนี้ผีเยอะนะเนี่ย
ชิวอี้ เออชิวอี้หรือเอวีวะไอ้โอ้โอ้
จิวี่ ยูวี we home
วีโฮ บทนี้นี่มัน
ไม่เก็บ lightsaber มึงเนี่ยหล่นมันแท่งหันษาเนี่ย
นี่ดูปืนนี้ดูปืนนี้พี่กิตดูปืนนี้เดี๋ยวดูปืนนี้
เดี๋ยว
ดูปืนนี้นะ
เออ
ดูที่ปืน
เฮ้ยโอ้โหยิงแล้วไฟขึ้น
ได้แล้วก็ดูนี่
เฮ้ยมา
โอ้โห
ได้ดาบนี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 ้
โอ้
ฮานโซโลแม่งฮานโซโลชิบหายเลย
โอ้
หาโซเท่ว่าดูดาบ
โอ้
เฮ้ยหลังเข้า
เออหลังเข้าชิวี่หลังเข้า
โอ้
<laughs> ชิวี่สะดุ้ง
ชิวี่บวกชิวี่บวก
มางอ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 
โอเคเราจะแวะตรงไหนต่อดี
ฟันหัวทีเดียวก็ตายแล้วฟันอะไรหลายทีวะ
เฮ้ยเราแวะบ้านตรงแถวเนี้ยแวะหมดเลย
ตีหัวสิ ชิวี่จะตีหัวดิ
ชิวี่ตีเงียบๆไม่เป็นไงวะไอ้สัส ชิวี่ช่วยตีเงียบๆดิ รำคาญ
จบ
รำคาญชิวี่ยิ่งเป่งเลย ฮานโซโลขอสั่งอู้เจอคาตันนะ อะไรวะ อ๋อไอ้นี่ พี่กิตช่วยแปลให้ผมด้วยนะชิวี่พูดอะไร
ไม่รู้
โซโล we home
โอเค we home I got it
โอ้เชี่ย ชีวี่พวกเอเลี่ยนมาแล้ว
เหนื่อยวะเหนื่อยคลิปนี้คุณเหนื่อย มันไม่ใช่มั้ง
เย้แม่งมีข่างด้วยเย้ยูอีมีข่าง
เอ๋ยไหม
อืมโอ้ยเก่งว่ะ
เอ้ ยวีอุบาทจัด
ไหนมีอะไรกินบ้างชีวี่
เราแวะตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้าง
เหี้ยอะไรวะ
เกลียดชิวี่มากอะตอนนี้โคตรเกลียดเลย
คุย คุยด้วยไง
คุยด้วยอ๋อคุยด้วยอ๋อ
คุยด้วย โอ้จะชนซอมบี้ซอมบี้มันมาเยอะ
โอ้ ฮานโซโลขับ Millennium Falcon ที
เฮลเฮล
ฮันโซโลขับฟอลคอนอยู่ตอนนี้กำลัง
เฮลเฮล
โอ้เยอะจัด
ชีวี่ข้าจะตายแล้ว เอา
บ๊ายบาย
ไปหนึ่งนะ ฮันโซโลเกือบตาย
ชิวยิงแม่งเลยเหี้ย
<laughs> โอ้ชิวี่จะพูดได้แล้วเหรอ
กูสงสารคนดูชิบหายเลยตอนนี้
คลิปนี้เหนื่อยนะครับคนดูบอกเลย
<laughs>
นะ
แล้วฮานโซโลขับรถมาเสียบตรงนี้
คือเมื่อกี้ซอมบี้มัน
โอ้ยโคตรเท่
โจมตีอย่างรุนแรง
แล้วกูซับว่าอะไรมึงเนี่ยที่กูใส่ซับมั่วใช่ไหมเนี่ย
ใส่ซับมั่วใส่ซับมั่วแน่นอนหน่อยนี่ <laughs> ยังอีกเฮ้ยรีบขึ้นมาเร็วรีบขึ้นมาเร็วมันมาแล้ว
หางไปเฮียเลน
ยัง กูไปแล้ว
หา
ชิบหายแล้วนั่น
รถตบแล้วน่ะเดี๋ยวควันขึ้น
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว หายของจริงกูลงรถแล้ว
กูลงก่อนแล้ว
รถระเบิด
จิวี่ทำไมเจ้าหนีก่อนล่ะชิวี่
เฮ้ยช่วยตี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 
ชิวี่ไม่หนีก่อนเลยท่านชิวี่
กูไปละงอเงี้ย งอเงี้ย
ตีครั้งเดียวตายมันดีอย่างนี้นี่เอง โอเคขึ้นรถต่อแล้วไปแล้วกูไม่รอแล้ว
โอ้ เฮ้ยรอด้วย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขึ้นด้านข้างดิครับขึ้นด้านหลังมันจะขึ้นไหม
มันต้องขึ้นด้านหลังไอ้เนี้ยข้างหลังอ่ะ
ขึ้นด้านข้างมันต้องขึ้นด้านข้างคุณ
เอาด้านข้าง
เร็วขึ้นด้านหลัง
ด้านข้างตั้งไม้อยู่แล้วไม่มีเหรอ
ยังไม่ได้ขึ้นเลย
อ้าว
กูหนีแล้ว
รอ
เร็ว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  เร็วเร็ว
โกโก้
ไอ้เหี้ยฟอร์คอนรอดแล้วนะอุ้ยอุ้ย
โกโก้
ไอ้สัตว์ไอ้โคตรมั่วเลย ดาวที่น่ากลัวจัง
แล้วตำนานกันกู้ดาวก็จบลง
ข้าว่าข้าอยากพักผ่อนนะท่าน
กลับงั้นกลับฐานเถอะกูจะตายแล้วเอ้ย
ข้าว่า ข้าเสบียงจะหมดแล้วท่าน
ข้าขอ ลงไปใส่แบนเดดก่อนได้ไหม เลือดกูไหลหรือต้องข้อตีแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคท่านเรามาตั้งแคมป์ตรงนี้ก่อน
ตั้งแคมป์เลยวะ
ตั้งแคมป์พักผ่อน
โอ้ เลือดไหลถึงข้อตีแล้วนี่
เขาตีนะ
กิมนางไหม
ตีแม่งเหมือนไส้เดี๋ยวข้า
เอ้ยข้ามี
ขอซ่อมรถก่อน
lightsaber แบบปลาด้วย
เดี๋ยวท่านข้าขอซ่อมรถก่อน
ปาเลยวะ
นี่ไง lightsaber แบบปลานี่ไง
ไหน
ปลาไปแล้ว
ไหนว่าแบบปลาไหนวะ
ปลาไปแล้ว
ไหนวะ
ปลาไปแล้วสี
ไหนว่าปลาแบบไหนวะไหนดูดิ
นี่ นะสีฟ้าด้วย
ไหนอะ
ปลาแบบไหนไหนแบบปลา
เอาปลาไปแล้วอ่ะ
ปลาไงอ่ะ
อะไรของแกวะ
นี่แหละของท่านเนี่ย
ก็ปลาไปแล้วมันหายเข้าไปในดงหญ้า
ท่าน
ไปชิวอี้กลับ
ข้าเพียหนักนี่ ข้าปวดหัวแรง อุ้ยอุ้ยโทษ
แล้วการเดินทางของไคโรเบนฮันโซโลเชวีจบลงไปเท่านี้
ดาวดวงหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามชม ปากมาว้าวสัตว์ ไอพี่กิตทำเสียงใส่หน้ากากเลยพี่กิต พี่ลืมหน้ากากได้ไง
ชีวิต กูลืมหน้ากากเฉยเลยไอ้เหี้ย
หน้ากากแล้วก็ทำเสียงแบบเป็นเสลดในลำคอ นี่มีแต่คนไม่สมประกอบเลย
เราจะกลับที่แดนสถานที่มั่นของเราก่อน
พอเข้าใจฮานโซโลนะว่าเป็นมนุษย์แล้วแบบต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกไง ฮานโซโลแบบชีวิตประจำวันโคตรปวดหัวเลยไอ้เหี้ย
กูไม่ใส่ซับได้ไหม
กูไม่ใส่ซับแล้วไอ้เหี้ยเข้าไปคุยกันเอง สัตว์
ก็หิมะไงก็เคยเห็นตกใจตื่นเต้น
อ๋อตกใจ
เสียงตื่นเต้น
อ๋อชีวิตตื่นเต้นไม่เคยเห็นไอ้ดับไม่เคยเห็นหิมะใช่ไหม
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
ตื่นเต้นเหี้ยมากเลย